สวัสดีจ้ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคนไทยสะใภ้อิตาลีวันนี้จะพามาทำครีมบำรุงผิวสูตรดีและก็ง่ายอีกเช่นเคยนะคะ ง่ายจริงๆด้วยนะคะ สูตรนี้นะคะ เขาจะช่วยในเรื่องสิวฝ้ากระจุดด่างดำได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ช่วยในเรื่องริ้วรอย ใครที่เป็นริ้วรอยรูขุมขนกว้างรูขุมขนไม่กระชับนะคะ สูตรนี้นะคะ ใครที่ผิวไม่กระจ่างใสสีผิวไม่สม่ำเสมอนะคะโอเคค่ะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะ เรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ นี่เลยนะคะ ส่วนผสมของเราตัวแรกคือผงขมิ้นชันนะคะ เขาก็จะช่วยในเรื่องสิวฝ้ากระได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ในส่วนของคนที่เป็นสิวเขาก็จะช่วยรักษาแผลที่เกิดจากสิวนะคะ ได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ จะทำให้สิวของเราหายเร็วยุบเร็วนะคะ ในส่วนของผงขมิ้นชันเนาะเราก็จะใช้อยู่ที่ประมาณครึ่งถึง1/4ช้อนชานะคะ เราจะไม่ใช้เยอะนะคะ เพราะว่าเขาจะเหลืองอยู่แล้วนะคะ นี่นะคะ ประมาณ1/4นะคะ นี่ค่ะ ส่วนของผงขมิ้นเนาะ ตัวต่อไป ตัวนี้จะเป็น แป้งข้าวเจ้านะคะ ในส่วนของแป้งข้าวเจ้าเนาะเขาจะลดความมันบนใบหน้าได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ จะทำให้ผิวของเราเรียบเนียนนะคะ ขจัดสิ่งสกปรกขจัดสิวเสี้ยนได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ แล้วจะทำให้หน้าเราเต่งตึงนะคะ ในส่วนของแป้งข้าวเจ้าเนาะ เราก็จะใช้ประมาณ1ช้อนชานะคะ แป้งข้าวเจ้าเนาะ นี่นะคะ ใครไม่มีแป้งข้าวเจ้าก็ใช้แป้งข้าวโพดแทนก็ได้เลยนะคะ ในส่วนของแป้งเนาะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะ เราจะใช้น้ำผึ้งนะคะ ในส่วนของน้ำผึ้งเขาก็จะช่วยสมานแผลฆ่าแบคทีเรีย ตัวต้นเหตุที่ทำให้มันเกิดสิวนะคะ คือน้ำผึ้งจะช่วยได้ในระดับหนึ่งเลยนะคะ ในส่วนของน้ำผึ้งเนาะ ก็จะทำให้ผิวของเราชุ่มชื้นมากๆเลยนะคะ ในส่วนของน้ำผึ้งเนาะเราจะใช้ประมาณครึ่งถึง1ช้อนชานะคะ นี่นะคะ เกือบช้อนชาเนาะน้ำผึ้งเนาะ นี่เลยนะคะ ส่วนผสมตัวต่อไปคือเจลว่านหางจระเข้นะคะ ในส่วนของเจลว่านหางจระเข้เขาก็จะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้น ช่วยให้ผิวของเรา กระจ่างใสช่วยดับพิษร้อน ช่วยคลายพิษร้อนต่างๆเลยนะคะ ช่วยให้ผิวของเราเต่งตึง ให้ผิวของเราเนียนนุ่มนะคะ ผิวของเราชุ่มชื้นนะคะ ในส่วนของเจลว่านหางจระเข้เนาะเราก็จะใช้อยู่ที่ 2-3 ช้อนชา หรือดูอัตราส่วนตรงนี้ว่ามากหรือน้อย เราสามารถเพิ่มลดได้ตามต้องการเลยนะคะ ว่าเขาจะเหลวหรือเขาจะไม่เหลวนะคะ นี่ค่ะใช้ไปที่ 1 ช้อนชา 2 ช้อนชา ถ้าเขาเหลวเขาข้นยังไงเราเติมได้นะคะ ในส่วนของเจลว่านหางจระเข้เนาะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะ ในส่วนของวิตามินอ e นะคะเขาก็จะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้น ให้ผิวของเรากระจ่างใสนะคะ สุดยอดนะคะ ในส่วนของครีม ถ้าเราใส่วิตามินอ e ลงไปมันจะสุดยอดเลยนะคะ เราก็จะใช้อยู่ที่ 1 เม็ดนะคะ ถ้าใครมีเป็นแบบน้ำก็ใช้ประมาณครึ่งช้อนชาหรือ 4-5 หยดเนาะ กะปริมาณดูเราใส่มากใส่น้อยตามที่เราต้องการเลยนะคะ ถ้าเราอยากให้ผิวเราดีสุขภาพผิวดีผิวสวยเราก็ใส่เข้าไปเยอะๆนะคะ เราก็มาคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ นี่นะคะ เราผสมแป้งข้าวเจ้าเข้าไปเขาจะไม่เหลืองแบบ ไม่เหลืองอ๋อยเหลืองขมิ้นนะคะเขาจะเหลืองออกแบบนวลๆไข่ๆนะคะ เนื้อครีมมันเขาจะสวยมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ หน้าตึงดีมากๆเลยนะคะ ครีมสูตรนี้เพราะว่าเราใช้แป้งข้าวเจ้าไปด้วยนะคะ ตื่นขึ้นมาหน้าจะเด้งเลยนะคะ ครีมสูตรนี้ใช้ได้ทั้งเช้าและก่อนนอน ถ้าเช้าใครไม่กลัวหน้าเหลืองก็ทาได้เลยนะคะ แต่แนะนำให้ทากลางคืนนะคะ เพราะว่าเราทาแล้วเราก็นอนเราไม่ได้ไปไหนเนาะ ครีมสูตรนี้เก็บได้ 7-10 วันอยู่นะคะ นี่ค่ะ ก็จะสวยมากๆเลยนะคะ เนื้อครีมเขานะคะ นี่เลยค่ะก็จะพอดีผสมออกมาแล้วก็จะพอดีเลยนะคะ เรามาทากันเลยค่ะ ลืมใส่น้ำมันตัวนี้ลงไปเพิ่มอีกนะคะ น้ำมันตัวนี้คือน้ำมันเมล็ดเจียนะคะ ในส่วนของน้ำมันเมล็ดเจียก็จะสุดยอดเลยนะคะ ในเรื่องของริ้วรอยต่างๆเลยนะคะ ก็จะซึมลึกซึมเร็วก็จะไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ ในส่วนของน้ำมันเมล็ดเจียนี่จะสุดยอดเลยนะคะ เราใช้ประมาณ 4-5 หยดก็พอนะคะทำใช้เองเนาะก็เอาได้ตามต้องการเลยนะคะ นี่นะคะ เราใส่น้ำมันเมล็ดเจียเข้าไปแล้วก็จะหอม หอมน้ำมันเมล็ดเจียมาตัดกับกลิ่นขมิ้นเลยนะคะเขาจะสุดยอดเลยค่ะ หอมจริงๆเนื้อเขาจะเนียนสวยมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ทาไปเลยค่ะ ตอนเช้าถ้าใครไม่กลัวหน้าเหลือง ก็ทาได้เลยนะคะ หรือใครจะทาแบบ พอกก็ได้นะคะ ตอนเช้าถ้าคนอยากทาเนาะทาแล้วก็พอกทิ้งไว้ 10-20 นาที ถ้ามีเวลาแล้วก็ล้างออกนะคะ ถ้าไม่มีเวลาก็ไม่ต้องใช้นะคะ ทาเฉพาะกลางคืนก่อนนอนเลยนะคะ ทาไปเลยค่ะ แล้วก็ใช้ผ้าเช็ดตัวผืนเก่าๆรองหมอนนะคะ เพราะว่าขมิ้นเขาจะซักไม่ออกนะคะ ถ้าเหลืองแล้วเขาจะซักไม่ออกนะคะ เขาซักไม่ออกจริงๆเลยนะคะขมิ้นจึงแนะนำให้ใช้ผ้าเช็ดตัวเก่าๆรองหมอนก่อนนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้หมอนเราสกปรกนะคะ ผ้าเช็ดตัวเราเหลืองแต่เราก็ไปซักได้ แต่ก็ซักไม่ออกนะคะ แต่เราก็เอาไปซักเนาะโอเคนะคะขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปเทคนิคดีๆที่เราจะมาแชร์ทุกๆวันเลยนะคะ อย่าลืมไปทำใช้นะคะ ใครอยากมีผิวที่ดี ผิวที่สวยผิวที่สดใสผิวที่อ่อนเยาว์กว่าวัยผิวห่างไกลฝ้ากระนะคะ ให้ไปทดลองทำใช้ดูนะคะ สภาพผิวของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะคะ บางคนจะเห็นผลเร็ว บางคนจะเห็นผลช้า บางคนจะถูกกับสูตรนี้ บางคนจะไม่ถูกสูตรนี้นะคะ เพราะสภาพผิวของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะโอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ